สวัสดีครับคุณเอ็มคุณกอย่าครับ
ครับผมคุณสาธิตเรียนตามตรงคือคนเขาก็บอกกันว่าโอ้โหบอกให้ประชาชนการ์ดอย่าตกแต่ว่าสองเคสรอบนี้เนี่ยมันเป็นเคสที่เกี่ยวข้องกับมาตรการของภาครัฐทั้งนั้นเลย
ครับก็ ก็ ผมคิดว่าต้องรอการสอบสวน ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นก่อนครับว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรแล้วก็ต้อง ก็ต้องยอมรับว่าในส่วนนี้ก็อาจจะมีข้อบกพร่องและเป็นบทเรียนที่ต้องแก้ไข ในในโอกาสต่อไปครับที่จะต้อง กำชับกันให้มากขึ้นครับฝ่ายจะต้อง เอ่อเพิ่มความ เพิ่มความเข้มข้นในการที่จะดำเนินการตามแผนครับ
ครับคุณคุณสาธิตครับตอนนี้เนี่ยมีความชัดเจนหรือยังครับว่าภาครัฐเนี่ยจะใช้วิธีการไหนในการให้ข้อมูลกับประชาชนนะครับหมายความว่าจะบอกไหมว่าไปโรงแรมอะไรไปห้างอะไรเอาส่วนของระยองก่อนนะครับแล้วก็ส่วนของกรุงเทพที่บอกว่าอยู่คอนโดเนี่ยจะบอกไหมว่าคอนโดไหนเพื่อให้ประชาชนจะได้จะได้รู้แล้วก็ให้ความร่วมมือกับภาครัฐหรือว่าจะใช้วิธีการว่าไม่ไม่บอกดีกว่าเพื่อไม่ให้มีการตื่นตระหนกครับ
คือโดยหลักโดยหลัก เวลา เวลาศบคเขาแถลงข่าวเขาก็จะไม่พยายาม บอก ชื่อสถานที่เพื่อมีผลกระทบ แต่ผมเรียนว่า เรียนตามตรงว่าใน ในกระแส ของโซเชียลมีเดียนี่ก็ระบุสถานที่กันไปเรียบร้อยแล้ว นะครับซึ่งอันนี้มาตรการหนึ่งก็การบอกความจริงก็เป็นเรื่องที่ เรื่องที่ควรที่จะ ให้ความรู้กับประชาชนซึ่งอันเนี้ยผมคิดว่ามีความจำเป็นในแง่ของ การที่จะต้องบอกเพื่อไม่ให้ประชาชนมีเกิดการวิตกกังวลและจะได้รู้ข้อเท็จจริงด้วยและจะได้ป้องกันตัวเอง ซึ่งขณะนี้ ผมคิดว่า ในในในระยองก็น่าจะรู้ทั้งห้างทั้งโรงแรมไปแล้ว ครับผมก็มีการเปิดเผยเนื่องจากว่า เอ่อ เรา ให้ความสำคัญในแง่ของการให้ข้อมูลประชาชนจะเป็นเรื่องที่สำคัญมากกว่าในความเห็นของผมนะครับ
ครับ
ซึ่งซึ่งในส่วนของการแถลงของในส่วนของเป็นทางการเนี่ยก็เขาจำเป็นต้องไม่พูด เพื่อให้มีผลกระทบในวงกว้างหรือเสี่ยงในการที่จะ สมมติว่าแถลงไป แล้วสอบสวนข้อมูลแล้วย้อนกลับไปปรากฏว่าข้อเท็จจริงเนี่ย ไม่มีไม่เป็นไปตามนั้นเนี่ยคนแถลงก็จะมีปัญหาถูกฟ้องหมิ่นประมาทหรือทำให้เขาเสียหายได้เรื่องนี้ก็เข้าใจได้นะครับแต่ในส่วนของ
ครับ
ในส่วนของการสอบสวนโรคเนี่ยถ้ามีข้อมูลว่าอยู่ที่ไหนก็ต้องแจ้งกับประชาชนเพื่อให้ประชาชนได้รับทราบข้อมูล
ครับเอ่อผมผมถามเพราะว่าอันนี้เนี่ยประชาชนคงสงสัยจริงๆนะครับอันนี้ไม่ได้กดดันเพื่อให้คุณสาธิตตอบนะครับแต่ว่าถามเป็นปลายเปิดเอาไว้ตอนนี้คุณสาธิตทราบหรือยังครับว่าโรงแรมเนี่ยเป็นที่ไหนแล้วก็ห้างเนี่ยเป็นที่ไหนแล้วถ้าทราบเนี่ยจะมีการบอกประชาชนไหมครับตัวคุณสาธิตเองนะครับ
ครับครับ เอ่อทราบหมดแล้วครับทราบหมดแล้วแล้วผมผมผมบอกไว้ในเพจผมนะเพจเพจส่วนตัวผมนะครับใน
ครับ
เพจหมอตีนะครับก็ติดตามได้ที่นั่นนะครับ ซึ่งอันนี้ผมความเห็นส่วนตัวผมว่าว่าต้องบอกกับประชาชนเพราะว่าผมได้รับข้อมูล
ครับ
รายงานข้อมูล จากพื้นที่ว่าเขาได้สอบสวนและมีข้อมูลว่าทาง กลุ่มของผู้ติดเชื้อได้เดินทางไปทั้งสองห้างนี้ครับ
อืมครับผมผมผมเข้าใจนะครับว่าคุณสาธิตเนี่ยคือ คือเคสนี้เนี่ยพอมันเกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ยคนที่รับผิดชอบมันมีหลายขั้นกว่าจะมาถึงคุณสาธิตผมเข้าใจแต่ว่า
ใช่ครับ
ตอนนี้เนี่ยในฐานะที่คุณสาธิตเนี่ยก็เป็นรัฐมนตรีแล้วก็วันนี้เนี่ยก็ให้เกียรติมาสัมภาษณ์ผมขอสะท้อนความเห็นที่ประชาชนเนี่ย เขาพูดกันแล้วกันคือตอนนี้เนี่ยมันคนที่เขาไม่พอใจก็บอกโอ้โหตอนนี้กลายเป็นว่ากฎที่มาคุมคนไทยเนี่ยก็เป็นกฎหนึ่งแต่ว่ากฎที่คุมคนต่างชาติโดยเฉพาะแขกบ้านแขกเมืองเนี่ยก็เป็นอีกกฎหนึ่งตรงนี้เนี่ยทางรัฐมนตรีทางภาครัฐเนี่ยคุยกันว่ายังไงบ้างครับ
เออก็ก็เข้าใจความรู้สึกได้นะครับเพราะมันมีกรณีแบบปัญหาแต่ว่า ก็ต้อง ต้องเรียนตามตรงว่า เรา เราก็ต้องตั้งสตินิดนึงอย่าง อย่างกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยหลักการก็ต้องสอบข้อเท็จจริงว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไรแต่ในกรณีที่ ตอบคำถามได้อย่างกรมควบคุมโรคเนี่ยเขาตอบคำถามผมว่ากรณีทูตลูกทูตของประเทศประเทศหนึ่ง อันเนี้ย ถามว่าทำไมไม่ไม่กักตัวอยู่ในสถานทูตก็มันมีข้อตกลง ของ คนในระดับทูตเนี่ยเขามีให้ไปอยู่ในสถานที่ที่พำนัก ที่ใดที่หนึ่งได้แต่ว่าเมื่อมันเกิดปัญหาขึ้นมาแบบนี้เนี่ยมันก็
อืม
ต้องทำให้เป็นบทเรียนว่าเราควรจะแก้ไขหรือปรับปรุงให้ดีขึ้น ครับส่วนที่ระยองเนี่ย ก็ ต้องสอบสวนย้อนกลับไปว่า โดยหลักการเนี่ยปกติ อันนี้มันเป็นเรื่องของ เอ่อเครื่องบินทหารของประเทศอียิปต์ที่เดินทางมาจากปากีสถาน เป็นเครื่องบิน สี่ร้อยสามสิบ คือโดยหลักการนี้นะครับโดยหลักการนะครับไม่ไม่ใช่ข้อเท็จจริงนี้นะโดยหลักการนะครับการบินเข้าน่านฟ้าประเทศไทย ก็ต้องได้รับการอนุญาตจากกองทัพอากาศ
ครับ
การที่จะเอาเครื่องบินลงในสถาน สนามบินไหนเนี่ยต้องได้รับอนุญาตจากการบินพลเรือนของเรา นะครับแล้วลงมาเนี่ยทางตมก็ต้องดำเนินการนะครับแจ้งกรณีแล้วก็ลูกสมมติเป็นลูกเรือ หรือกัปตันเนี่ยสมมติบินลงมาสุวรรณภูมิเขาต้องไปพักในที่ที่ ที่ ที่กำหนดไว้และการไปพักเนี่ยนะครับจะต้องห้าม ออกนอกสถานที่นั้นเลยจนกว่าจะมาบิน นะครับอันนี้ก็เป็นเป็นกฎกติกาที่มีอยู่แล้ว ครับฉะนั้นในส่วนของการเกิดขึ้นที่ระยองเนี่ยก็ต้องขอให้
ครับ
ทุกฝ่ายให้ไปสอบสวนย้อนกลับว่าข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นเนี่ยเข้ามายังไงติดต่อใครมาทำอะไรมา แล้วเดินทางไปประเทศจีนแล้วกลับมาเนี่ยเนี่ยต้องไปสอบสวนเขายังไม่ได้รู้ข้อเท็จจริงทั้งหมดครับ
อืมครับผมกรณีของระยองเนี่ยมันเป็นเคสใหญ่มากคือว่าปัญหาแรกนะอย่างที่บอกไปว่า
ครับ
หลายกฎมากนะคนไทยกลุ่มหนึ่งถ้าเป็นผบทบสหรัฐก็อีกกฎหนึ่งแขกบ้านแขกเมืองก็อีกกฎหนึ่งทีนี้เนี่ยเอาต่อให้ต่อให้ตอนนี้เนี่ยเอาแค่การบังคับใช้กฎนะครับคนก็สงสัยว่าเอ๊ะ อย่างเคสทหารอียิปต์ถ้าตามกฎเนี่ยก็ต้องห้ามออกไปไหนแต่ว่าทำไมไปเดินห้างได้แบบนี้เนี่ยจะมีมาตรการที่มันเข้มงวดมากขึ้นกว่านี้ไหมครับหลังจากนี้
เอ่อ ต้องต้องเรียนอย่างนี้ครับเอ่อ ไม่มีการอนุญาตให้ออกไปเดินห้างนะครับ และทหารกลุ่มนี้ก็ ขอเรียนตามตรงว่าก็ไม่ได้ให้ความร่วมมือในการที่จะเราจะไปตรวจ ตรวจสวอปตรวจ เชื้อเขาเขาไม่ยอมครับ เอ่อแล้วเขาก็ เราให้ตำรวจไปเจรจาเขาก็ไม่ยอมจนสุดท้ายเนี่ยจะต้องประสานไปยังสถานทูตประเทศเขาเขาถึงให้ความร่วมมือ ฉะนั้นเนี่ยเราก็เจ้าหน้าที่ก็มีการแจ้งว่าห้ามออกนอกสถานที่แต่ว่า นั่นแหละครับเขาก็เหมือนกับ เอ่อก็ไปเป็นพลการนะพูดง่ายๆครับ
อืม
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ส่วน
คือคือมันก็เป็นเป็นความเป็นกรณีที่ภาครัฐไม่ได้อยากให้เกิดจริงๆถูกไหมครับ
ใช่ครับก็ถือว่าเขาเราเราบอกแล้วเราเตือนแล้วแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ให้ความร่วมมือของเรา
ครับผมพอได้ข้อมูลมาไหมครับว่าปกติแล้วเนี่ยกรณีแบบนี้เอาตามกฎนะคือผมก็ต้องทำอะไรยึดตามกฎไว้ก่อนกรณีแบบนี้เนี่ย
ใช่ครับ
กฎบอกว่าทหารเนี่ยจะต้องใช้แอป แบบนี้เนี่ยเขาได้ใช้แอปไหมครับคุณสาธิตพอมีข้อมูลไหมครับ
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวรอพรุ่งนี้ผมลงพื้นที่นะครับแล้วก็จะไปเอาการสอบสวนของเจ้าหน้าที่กองระบาดวิทยาของกระทรวงสาธารณสุขกรมควบคุมโรคเนี่ย ตามทั้งหมดว่ามีข้อมูลอะไรผมจะเรียกประชุมที่นั่นเลยแล้วก็จะได้ สั่งการเพื่อที่จะป้องกันการแพร่ระบาดการขีดวงการ การกักตัวคนกลุ่มเสี่ยงมากเสี่ยงน้อยเสี่ยงปานกลางทั้งหมดในสถานที่ไหนบ้างนะครับ
ครับ
ในรถคันไหนอย่างไรอันนี้ก็ต้องไปดำเนินการเต็มที่ในวันพรุ่งนี้แล้วก็ วันสองวันนี้นะครับที่ต้องสอบสวนนะครับว่า จะต้อง มีมาตรการตรงไหนแต่ตอนนี้ก็ถือว่าปิดโรงแรมไปแล้วครับปิดโรงแรมไปแล้วส่วนที่ห้างนั้นน่ะเดี๋ยวไปดูข้อมูลจากกล้องวงจรปิดจริงว่า ว่าเป็นยังไงแบบไหนนะครับไปที่ไหนอย่างไรบ้างขอ ขอเวลานิดนึงเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมีความชัดเจนมากขึ้นในแง่ของข้อมูลเพราะว่าการสอบสวนเพื่อให้ได้ข้อมูลเนี่ยมันจะต้องมีมันไม่ใช่ ฟังจากคำพูดอย่างเดียวจะต้องถ้าเป็นไปได้ถ้ามีกล้องวงจรปิดเนี่ยจะพบก็จะมีความชัดเจนสองก็ ถ้ามีคนให้ให้ข้อมูล มันก็จะทำให้เรา เอ่อ สามารถรู้ข้อเท็จจริงได้มากขึ้นนะครับ
ครับ ครับผม เออคุณสาธิตครับ อย่างสองเคสนี้เนี่ยเรารู้ว่าเขาเป็นโควิดเมื่อวานนี้ ผ่านมาประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยนะครับ คือประเด็นคืองี้ ตอนนี้ประชาชนเขากลัวว่ามันจะเป็น super spreader คือวันนี้เนี่ยแถลงติดสามใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็มีสองที่มีโอกาสที่จะไปติดคนอื่น กลัวว่าพรุ่งนี้จะตื่นมาเป็นห้าคน สิบ คน กลับไปเป็นร้อยคนเหมือนช่วง สามสี่ เดือนที่ผ่านมา ตอนนี้ข้อมูลที่คุณสาธิตมีเนี่ย เล่าอะไรได้บ้างไหมครับ ว่าตอนนี้มันเราเราควรอยู่ในโหมดไหนต้องเฝ้าระวังอย่างไรกันบ้างครับ
ก็ใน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 พื้นที่เสี่ยงเนี่ยก็ก็ต้องระมัดระวังครับแต่ว่า ขณะนี้กลุ่มกลุ่มบุคคลที่เป็นทหารอียิปต์เขาเดินทางกลับไปแล้วนะครับ แล้วก็เราเราพบการติดเชื้อในในคนเดียวนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เป็นการสอบสวนย้อนกลับว่าเขาไปที่ไหนไปสัมผัสใครบ้างทั้งพื้นที่ทั้งตัวบุคคลที่จะต้องมีความเสี่ยงที่เราจะต้องไปสมมติเขาไปซื้อของที่ร้านอะไรแบรนด์อะไรสักอย่างเราก็ต้องไปเอาคนที่พูดจากับเขาที่มีความเสี่ยงน้อยไอ้เสี่ยงมากเนี่ย ไปกักตัวแล้วก็ติดตามอาการว่าเป็นยังไงแล้วตรวจครับส่วน การเดินสวนกันหรืออะไรก็ตามในที่มีความเสี่ยงระดับปานกลางเนี่ยนะครับเราก็ต้องให้เขาไปกักตัวแล้วก็ติดตามอาการอย่างเดียวแล้วก็ตรวจครับส่วนการเสี่ยงน้อยเนี่ยก็ต้องดูอีกทีว่าจะมีมาตรการอะไรที่ที่จะดำเนินการส่วนสถานที่เนี่ยก็ต้องปิดเพื่อทำความสะอาดอันนี้ครับเป็นมาตรการ พื้นพื้นพื้นฐานที่ที่ต้องดำเนินการทั้งหมดครับซึ่งพรุ่งนี้ผมจะไปดำเนินการครับ
อืม ครับผมเออมีอะไรปิดท้ายอยากจะสื่อสารกับประชาชนไหมครับ
ก็ก็ขอโทษนะครับที่ที่อาจจะเป็นปัญหาในเรื่องนี้นะครับแต่ว่าในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็จะทำเต็มที่เพื่อ ทำเต็มที่แล้วก็จะเปิดเผยข้อมูลอย่างโปร่งใสที่สุดนะครับไม่ปิดบังเพื่อที่จะให้การป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อในวงกว้างเกิดขึ้นเป็น super spreader ในในระลอกสองก็จะทำเต็มที่ครับ
อืมครับผมอ้าวขอบคุณคุณสาธิตมากนะครับที่เปิดโอกาสให้สอบถามนะครับ
ขอบพระคุณครับครับ
คุณผู้ชมดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารและความรู้จากทีมข่าว Workpoint News และรายการ workpoint Today ค่ะ